สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเราเป็นประจำกันทุกวันแบบนี้นะครับ คลิปนี้จะมาคุยกันถึงมือถือ Samsung Galaxy J6+ นะครับ ซึ่งผมได้เคยทำคลิปลงไปแล้วในช่องของเรานะครับ แต่ว่าจะเป็นในรุ่นของ 64 กิกนะครับ ราคาตอนนั้นจะเริ่มต้นที่ 990 บาทนะครับ แต่ว่าคลิปนี้เราจะมาพูดถึงโปรโมชั่นล่าสุดส่งท้ายเดือนมีนาคมนี้นะครับ วันที่ผมอัดคลิปนี้จะเป็นปลายเดือนมีนาคมปี 2019 นะครับ โดย Samsung Galaxy J6+ นะครับ ราคาเครื่องเปล่าตอนนี้ของเขาจะอยู่ที่ประมาณ 5,990 บาทสำหรับรุ่น 64 กิกนะครับ แล้วก็ 5,490 บาทสำหรับรุ่น 32 กิกนะครับ แล้วในคลิปนี้นะครับเราจะมาคุยกันถึงรุ่น 32 กิกนะครับ โดย Samsung Galaxy J6+ ตัวนี้นะครับเป็นมือถือที่คุ้มค่า แล้วก็น่าหาซื้อมาใช้นะครับ เป็นมือถือที่มีหน้าจอที่ใหญ่ แล้วก็กล้องสวยนะครับ สเปคอย่างอื่นก็จัดว่าอยู่ในระดับที่คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายในราคาไม่เกิน 6,000 บาทนะครับ แต่ว่าคลิปนี้อย่างที่ผมได้พูดไปนะครับ เราจะนำโปรโมชั่นที่ราคาถูกนะครับ โดยราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 490 บาทมานำเสนอให้กับทุกท่านได้รับชมนะครับ แต่ก่อนที่จะไปชมนะครับ ฝากทุกท่านนะครับ กดติดตามแฟนเพจของเราไว้นะครับ แฟนเพจของช่อง เอ็มซ่า Channel YouTube แฟนเพจอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ ไว้สอบถามหรือว่ารับทราบโปรโมชั่นต่างๆ ผมจะมีการโพสต์ลงทางด้านแฟนเพจนะครับ หรือว่าถ้าท่านไหนสนใจอยากจะสอบถามโปรโมชั่นราคามือถือรุ่นไหน สามารถ inbox ส่งทางข้อความมาคุยกับผมทางแฟนเพจได้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเราทั้ง 2 ช่องนะครับ ทั้งช่อง iPhone แล้วก็ช่อง Android นะครับ เราจะไปดูในส่วนของสเปคของ Samsung Galaxy J6+ แบบคร่าวๆนะครับว่าคุ้มค่ากับราคาที่เราจะซื้อไหมนะครับ โดย Samsung Galaxy J6+ รุ่นนี้นะครับมีขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.0 นิ้ว เป็นหน้าจอแบบ TFT มีความละเอียดแบบ HD+ นะครับ กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับ กล้องหลังเป็นกล้องคู่มีความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้าน แล้วก็ 5 ล้านพิกเซล CPU เป็น Snapdragon 425 1.4 GHz ROM ที่ให้มาคือ 32 กิกนะครับ แรมให้มา 3 กิก สามารถเพิ่ม micro SD card ได้สูงสุดถึง 512 กิก แล้วก็ยังรองรับการใช้งานแบบ 2 ซิมนะครับ แบตเตอรี่ให้มาอยู่ที่ 3,300 มิลลิแอมนะครับ เราจะไปดูโปรค่ายแรกเลยนะครับ ราคาเริ่มต้น 490 อย่างที่ผมพูดไปนะครับ ราคานี้จะซื้อได้ในเงื่อนไขของการย้ายค่ายนะครับ แต่ว่าสามารถย้ายค่ายปกตินะครับ โดยที่ไม่ต้องย้ายค่ายออนไลน์ก็ซื้อได้ราคา 490 บาทนะครับสำหรับรุ่น 32 กิกโดยมี 2 สีให้เลือกนะครับคือสีแดงแล้วก็สีดำราคาเริ่มต้นอย่างที่ท่านเห็นคือ 490 บาทเมื่อท่านเลือกสีแล้วนะครับก็คลิกที่คำว่าถัดไปก็จะมาเจอกับหน้านี้นะครับเป็นโปรของ Samsung Galaxy J6 Plus รุ่น 32 กิกนะครับเริ่มต้นที่ 490 บาทโดยท่านต้องใช้แพ็กเกจ 599 บาทต่อเดือนนะครับแล้วก็ชำระค่าบริการล่วงหน้า 1,000 บาทนะครับท่านก็คลิกเลือกได้ที่ราคานะครับท่านก็จะมาเห็นในส่วนของรายละเอียดแพ็กเกจนะครับเขาก็จะบอกว่าเป็นแพ็กเกจ Super Non-Stop 599 นะครับคือจ่ายค่าอินเทอร์เน็ต 599 บาทต่อเดือนโปรนี้จะได้อินเทอร์เน็ตมาทั้งหมด 16 กิกนะครับแล้วก็ให้โทรทุกเครือข่ายมา 300 นาทีท่านก็คลิกเลือกที่แพ็กเกจนะครับด้านล่างก็จะเป็นสรุปให้ท่านเห็นนะครับว่าราคาเครื่อง 490 บาทแล้วก็ชำระค่าบริการล่วงหน้าอีก 1,070 บาทราคารวมที่ท่านต้องจ่ายคือ 1,560 บาทนะครับเมื่อท่านเลือกโปรโมชั่นแล้วนะครับก็คลิกที่คำว่าถัดไปนะครับก็จะเจอกับหน้าสรุปสินค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยสินค้าที่เราเลือกซื้อคือ Samsung Galaxy J6 Plus 32 กิกจำนวน 1 เครื่องราคา 490 บาทนะครับแล้วก็โปรที่เราเลือกคือโปร Super Non-Stop 599 นะครับจ่ายล่วงหน้า 1,070 บาทด้านขวาก็จะเป็นสรุปข้อมูลคำสั่งซื้อรวมภาษีแล้วนะครับคือ 1,560 บาทเสร็จแล้วท่านก็คลิกที่คำว่าถัดไปนะครับก็จะมาเจอกับหน้ารายละเอียดข้อมูลนะครับให้ท่านใส่ชื่อนามสกุลวันเกิดอีเมลเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้นะครับแล้วก็ให้ท่านถ่ายรูปบัตรประชาชนอัปโหลดลงไปเพื่อให้ dtac นำไปใช้ในการย้ายค่ายนะครับเมื่อเสร็จทุกขั้นตอนก็คลิกที่คำว่าถัดไปก็เป็นการเสร็จสิ้นในการย้ายค่ายออนไลน์นะครับแล้วท่านก็รอทาง dtac ส่งซิมมาให้นะครับเดี๋ยวยังไงรายละเอียดผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับให้ท่านเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับไปดูกันต่อที่ค่ายต่อไปเป็นค่าย TrueMove โดยค่าย TrueMove จะขาย Samsung Galaxy J6 Plus ซึ่งเป็นรุ่นที่รองรับเฉพาะเครือข่าย TrueMove S เท่านั้นนะครับความจุ 32 กิกเช่นเดียวกันมี 2 สีให้เลือกเหมือนกันนะครับราคาปกติเขาขายเครื่องเปล่าอยู่ที่ 5,990 บาทนะครับแต่ถ้าท่านไปซื้อวันนี้นะครับเปิดเบอร์ใหม่หรือว่าอื่นๆนะครับจะซื้อได้ที่ราคา 1,990 บาทโดยก็จะมีรายละเอียดโปรดังนี้นะครับมีให้เลือกอยู่ 3 โปรนะครับที่ถูกที่สุดนะครับโดยขอเริ่มที่โปร 699 บาทต่อเดือนนะครับโปรนี้จะซื้อเครื่องได้ราคา 1,990 บาทพร้อมกับชำระค่าบริการล่วงหน้า 1,500 บาทรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ท่านซื้อเครื่องก็ประมาณ 3,500 บาทนะครับมีระยะสัญญาทั้งหมด 12 เดือนโปร 699 จะให้อินเทอร์เน็ตมาทั้งหมด 16 กิกแล้วก็ให้โทรทุกเครือข่ายมา 300 นาทีนะครับถัดมาเป็นโปรตรงกลางโปรนี้เป็นโปร 599 บาทต่อเดือนนะครับจะซื้อเครื่องได้ราคา 1,990 บาทพร้อมกับชำระค่าบริการอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้า 1,500 บาทมีระยะสัญญา 12 เดือนเช่นเดียวกันนะครับโปรนี้ให้อินเทอร์เน็ตมาทั้งหมด 12 กิกให้โทรทุกเครือข่ายมา 250 นาทีนะครับโปรสุดท้ายจะเป็นเดือนละ 499 บาทต่อเดือนนะครับโปรนี้จะซื้อเครื่องได้ราคา 2,490 บาทพร้อมกับชำระค่าบริการอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้า 1,000 บาทรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ท่านซื้อเครื่องคือ 3,490 บาท โดยมีระยะสัญญา 12 เดือนเช่นเดียวกัน โปรนี้จะให้อินเทอร์เน็ตมาทั้งหมด 8 กิก แล้วก็ให้โทรทุกเครือข่ายมา 200 นาทีนะครับ ทุกโปรที่ผมพูดไปจะสามารถเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ของ TrueMove H แบบไม่อั้นทุกโปรนะครับ ก็ผ่านไปสำหรับ 2 โปรของ Galaxy J6+ รุ่น 32 กิกนะครับ เราจะไปดูที่ค่ายสุดท้ายนะครับ เป็นในส่วนของค่าย AIS นะครับ โดยจะมี 2 รุ่นให้ท่านเลือกนะครับ ก็คือรุ่น 32 กิกแล้วก็ 64 กิก รุ่น 32 กิกเนี่ยราคาเครื่องเปล่าจะอยู่ที่ 5,490 ส่วนรุ่น 64 กิกราคาเครื่องเปล่าจะอยู่ที่ 5,990 นะครับ รายละเอียดโปรรุ่น 32 กิกจะมีอยู่โปรเดียวนะครับ คือรายเดือนเดือนละ 499 บาทต่อเดือน จะซื้อเครื่องได้ราคา 2,890 แล้วก็ชำระค่าบริการอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้าอีก 1,000 รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ท่านซื้อเครื่องก็คือ 3,890 บาทนะครับ ส่วนรุ่น J6+ จะมีอยู่ 2 โปรก็คือเดือนละ 699 บาทต่อเดือน จะซื้อเครื่องได้ราคา 2,390 บาท พร้อมกับชำระค่าบริการล่วงหน้าอีก 1,500 บาท รวมจ่ายทั้งหมดก็ประมาณ 3,890 บาท ส่วนโปร 499 ก็จะซื้อเครื่องได้ 3,390 แล้วก็ชำระค่าบริการล่วงหน้าอีก 1,000 รวมจ่ายทั้งหมดก็ประมาณ 4,390 บาทสำหรับรุ่น 64 กิกนะครับ โอเคนะครับ ผ่านไปแล้วทั้ง 3 ค่ายทั้ง 3 เครือข่าย มีให้ท่านเลือกอยู่ทั้งหมด 3 แบบนะครับ คือซื้อแบบปกติคือราคาเครื่องเปล่าก็จะประมาณ 5,400 5,500 นะครับ แต่ว่าถ้าท่านซื้อแบบย้ายค่ายนะครับ ก็จะได้ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 490 บาท ซึ่งเป็นค่าย ดีแทค นะครับ ส่วนถ้าท่านเป็นลูกค้าของ True ก็จะราคาเริ่มต้นที่ 1,990 บาทนะครับสำหรับรุ่น Samsung Galaxy J6+ ความจุ 32 กิกนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเราจะมีลงให้ทุกท่านชมทุกๆวันนะครับ ในส่วนของ Android นะครับ โดยจะสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปในแต่ละรุ่นนะครับ ในรุ่นที่น่าสนใจโปรที่น่าสนใจ หรือว่ามีการลดราคาที่น่าสนใจ ช่องของเราจะนำมานำเสนอให้กับทุกท่านได้รับชมก่อนใครอย่างแน่นอนนะครับ โดยที่ท่านไม่ต้องไปหาข้อมูลหรือว่าไปสอบถามพนักงานให้ยุ่งยากนะครับ สามารถกดติดตามเพื่อรับชมข่าวสารข้อมูล แล้วก็ราคาโปรในแต่ละเดือนแต่ละสัปดาห์ที่มีการอัปเดตนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.